มีนักดำ
นี่มีมีเรือวันพีซอ่ะเนี่ย
จีฟ้า
เกณฑ์เกณฑ์ลอยไปแล้วเมื่อเช้าเปล่า อันหนึ่งเปล่า วันหลังพูดอย่างนี้ ขอสามตัวตรงๆทำไมอีกอ่ะ
มากินขนมปัง
โอ้ย เอ้า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลำลำลำทำไม เอาเอาเกณฑ์ก็ลำโอ้เกณฑ์ก็ลำนี่
ให้เข้าบรรยากาศไง อ่า สวัสดีค่ะทุกค
อ่า
น
น้อง น้องเกณฑ์
น้องเกณ
มาเจนเจนเจนกากง
แม่แอน
น้องกาย
อ่า
อ่า ตอนนี้นะคะ
เจน
เราอยู่ที่วัดปริวาสอะไรนะ
ราชสงครามนะคะ
จ้ะ
มันคือจริงๆมันใกล้บ้านเรามาก
ถูกต้อง
ที่เรามาปกติเนี่ย คือเราไม่ได้ตั้งใจมาหรอก แต่ว่าวันนี้มันเป็นวันลอยกระทง คลิป คลิปที่แล้วเนี่ยอาจจะไปดูน้องเกณฑ์ลอยกระทงที่โรงเรียนมา
ออก ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะเลยวันลอยกระทงไปแล้วนะจ๊ะ
แต่ว่าวันนี้เราก็จะถือโอกาสมาลอยกระทง เพราะว่ากายยังไม่ลอยกระทงใช่ไหมลูก ฮะ กายก็เลยจะกินกระทงให้ดู <laughs> อ่ะ ไหนๆก็มาถึงวัดปริวาสแล้ว เราจะเข้าไปเที่ยว เขาว่าข้างในนี่สวยนะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าศิลปะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยเกณฑ์ไม่ดูละ ศิลปะแบบ แบบร่วมสมัยหน่อย
ชัก ศิลปะที่จะชักชวนให้เด็กๆเข้าวัดเข้าวาได้ว่างั้นเถอะ
เออ เออ อ๋อ อ๋อ กระทงเต็มเลยเหรอ อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยออกมาซื้อ เราไปเที่ยวนี้ก่อน นี่ โอ้ นี่อุโบสถเขาไม่ ไม่ธรรมดาฮะ ต้องบอกเลยสวยนะเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ แบบศาลาไทยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ย เนี่ยมันจะสี สีสันอย่างเงี้ยนะฮะ อย่างแบบปกติอ่ะเขาก็จะเป็นพญานงพญานาค แต่ที่นี่อ่ะ โอ้โห เป็นแบบนี่เขาเรียกอะไรเทวดาเหรอแอน ทำไมมีปีก
ใช่แม่นี่มีพีน็อกคิโอกับมิกกี้เมาส์
ไหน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 โอ้จริงด้วยเกณฑ์เห็นพินอคกิโอไหม
พีน็อกคิโอกับมิกกี้เมาส์ไงลง เห็นไหมเขาออกแบบ
โอ้ เออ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  แปลกมาก แปลกมาก
กายกายมาเวียนเวียนขวาทางนี้ดีกว่าหรอว่าว่าเวียนทางขวา
อ่าเราจะได้เวียนเทียน โอ้ เกณฑ์ เกณฑ์กราบอะครับ ไหนเกณฑ์กราบ โอ้ แต่ข้างในไม่มีมิกกี้เมาส์นะกายนะ ฮะ <laughs> มีแต่ข้างนอก อ่า โอ้ เกณฑ์กราบเลย เดี๋ยว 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 สาม สามทีพอลูก
กระเบื้องชิ้นเล็กๆๆๆมาแปะแปะแปะปะกันคล้ายๆโมเสกเนาะแล้วก็มีลูกแก้วมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วสีเขาจัดดีจริงนะโอ้
ดูดิโอ้โหทำเป็นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
สีสวยจริงๆเลยอ่ะ น่าจะมีมิกกี้เมาส์ลาพันเซลข้างในบ้างนะ ฮะ <laughs> มีแค่ข้างนอก <laughs> นี่ อันนี้อ่ะ มีถึงกับว่าตัวเงินตัวทองกันมาเลยทีเดียว <laughs> นี่นี่มีมีกระทั่งสอหอ
ตำรวจ คือศิลปะเขาจริงๆต้องบอกว่าร่วมสมัย
<laughs> สอ คือเออมีความสนุกอ่ะมันมีความสนุกอ่ะ ฮะ มันไม่น่าเบื่อ
กาแม่จ้า
โอ้ ดูดิ เออ เนี่ยมันทำให้เด็กๆชอบนะ
กาแม่
<laughs> กัปตันอเมริกา
มีนักดำ
นี่มี มีเรือวันพีซอ่ะ เนี่ย ตัวเนี้ยใช่ป่ะ
ไอโซโต
หลายคน หลายคนอาจจะถามนะคะว่าเจเจไปไหนฮะ เจเกตค่ะ
เออไปซ้อม
เดี๋ยวนี้ตอนนี้เจเกตซ้อมลีดหนักหนามากนะฮะ ก็กลับดึกอ่ะ มา มาด้วยกันไม่ได้ป๊อปอาย
อุ้ยกบ
รู้จักป๊อปอายป่ะ กินผักโขม นี่ไง ส่วนตัวนี้เป็นปิกาจูหรือเปล่า หน้าตามัน แต่มันอ้วนนะ ปิกาจูอ้วนนี่มีผู้เฒ่าเต่าด้วยดราก้อนบอลแซด เออมากันครบจริงอ่ะฮะ
มีมังมีมังกรอันนี้
ฮะเออมากันครบอ่ะมากันครบอ่ะ
ซูเปอร์แมน
มีซูเปอร์แมนก็มาเออมากันเยอะ มากันทั่วถึงมาก
ก็แมง
เออ อากายมีสระว่ายน้ำด้วยโดดเลย ดูดิโอ้โหนี่มีสระว่ายน้ำด้วยเหรอ เออหนึ่งสองสาม เฮ้ยจะน่าสนุกอะมามะ ฮะไปทำมาหน่อยสิอันหนึ่งสิ เขาดีไซน์มาให้เป็นเทียนวนใช่ป่ะ
ใช่หมุนให้น้ำวนไง
อ๋อโอเคเออสนุกดีเพิ่งเคยเห็น
ดูแบบมีอะไรไม่ใช่ลอยไม่ใช่ตั้งเฉย
อ่าอ่า อ่าตรงนี้นะคะเดี๋ยวแม่แอนจะกระโดดน้ำ <laughs> อ๋อเกณฑ์เกณฑ์มาเหรอมาเที่ยวเหรอ อืมเกณฑ์เกณฑ์วิ่งเลยนะ เอากระทงอันไหนดีเกณฑ์เกณฑ์เลือกหน่อยสิ เอาอันนี้เหรอโอเค อ่าโอเค อะไรยังไงเอาอันนี้เหรอ
อันนี้มาดาม
อ๋อ <laughs>
มาดามมีที่ปะ
เกณฑ์เกณฑ์ลอยไปแล้วเมื่อเช้าเปล่าอันหนึ่งเปล่าหืม
ๆใช่ไหมครับลอยไปแล้วใช่ไหม
ลอยอีกไหม ลอยอีกอ่าเพื่อความสนุกสนานอ่าไป ท่านะฮะอุทยานมัจฉาวังปลานะฮะนี่โอ้โห นี่เทียนอยู่นี่เหรอ นี่ไงตรงเนี้ยเยอะแยะเอาทำไมกายไม่เอาเทียนจุดธูป <laughs> เอาธูปไปจุดเทียนทำเพื่ออะไร ฮะเนี่ยปลารอเต็มเลยนะเนี่ย ฮะ ปลานี่เต็มเลยนะโอ้นี่พระอาทิตย์เนี่ยกำลังสวยเลยอ่ะเจริญเจริญ
โอ้สวยด้วยลอย
วันหลังพูดอย่างนี้ขอสามตัวตรงๆ
เน้นๆใช่ไหม
<laughs> เน้นๆโอ้ปลามาไล่กินเลยมาถึง โอ้ปลามาไล่กินเลย กายแต่ก่อนอ่ะกระทงคว่ำแล้วร้องไห้ใช่ไหม
อ่ะได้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 
ใครเคยดูบ้างฮะ
จะคว่ำแล้ว
โอ้นี่มันเต็มที่เลยนะนี่กระทงกายนะโอ้โหกระทงกายนี่ว่ายไปไกลเลยค่ะไม่ได้อะไรนะคนอื่นติดอยู่ตรงนี้กายเนี่ยปลามันผลักไป <laughs> วางวางที่ตะแกรงเท้าอ่า อ่าอ่าวางไว้เออ ลอยกระทงสองรอบเด็กคนนี้
เหรอโอ้ชอบมากครับโอ้นี่ดูดูด้วยต้องไปจับ
เออ ที่โรงเรียนมาแล้วรอบหนึ่ง อ่ามาช่วยจับด้วยนะโอ้ ช่วยจับด้วยนะ
เก่งยังเลยอ่ะ
อ่าเกณฑ์ปล่อยมือนิดนึงอ่าอ่าลูดๆลงไป
สักพักเย็นตกลงไป
สนุกใหญ่เลยอ่ะ อ่า
นิดนึงนิดนึง
นิดนึงโอ้โหมาแล้ว
สวยครับสวย
ไปแล้วครับนี่
อธิษฐานครับสาธุ
สาธุก่อนสาธุ
กระทงลอย
อ่าติดติดติด
สาธุประดิษฐ์
โอ้ยปลากินเลย
โอ้เอาเอา
ครับผม
กระทงอยู่ข้างล่างแล้ว เอ้า
นี่มันเดอะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอีกอ่ะ
ปลากินขนมปัง
โอ้ย เอ้า ไม่เป็นไรหรอก
สอง
ที่มันกายสองนี่นะ นี่นะ
ไม่ให้
นี่
ไม่ให้ปลากิน
อ่าไปเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปซื้อไปซื้ออันใหม่ไปซื้อกระทงอันใหม่
อ่าไปซื้ออันใหม่ไปซื้ออาหารปลามาให้
ไปซื้อกระทงดอกไม้โอเคปะ
กระทง <laughs> เอาตายแล้วไม่เป็นไรเขาเราตั้งใจให้ปลากินไง
อันนี้มันเป็นกระทงอาหารปลา
ตั้งใจให้ปลากินไม่เป็นไรเออ
ปลามันเป็นไอสีสีคือปลาอาหารปลาถ้ากินแบบนี้นะก็คือเราไม่ทำลายธรรมชาติ
เออไม่เป็นไร บ่นอะไรฮะ
เอาก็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 
<laughs> บ่นมีบ่น อ่าปลา มีดราม่าซะแล้ว อ่ามาถึงเวลาให้อาหารปลานะฮะ โยนไปเลยเออ <laughs> โอ้ โอ้โห ใช้ศาสตร์เอาเหรอ โอ้โหปลาดีดปลาดีด ปลาดีดโอ้โห ปลาดีดเกณฑ์ตักไปลูกเกณฑ์ เออเออเกณฑ์เลยลุย ลุยโอ้สนุกกันใหญ่เลยโอ้ปลาดีดปลาดีดโอ้ โอ้ปลาดีดใหญ่เลย โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหมันเลยโอ้โห โอ้เกณฑ์มันใหญ่เลย โอ้เกณฑ์ เกณฑ์มันใหญ่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เกณฑ์มันใหญ่เลยโอ้ปลา พอแล้วพอก่อนพอก่อนพอก่อนโอ้โห โอ้ยมันใหญ่เลยอะน้ำเข้าตาหมด มันมันจนหยดสุดท้าย <laughs> สักพักเธอเชื่อไหมทัพพีมันต้องลงไป
หันดูเสื้อเสื้อเธอ
ฮะ
เสื้อ
ฝีมือปลาที่นี่
สุดยอดมาก
นี่ระวังทัพพีหล่นไปนะ แอนระวังทัพพีหล่นไปนะอ่าเททั้งถังเลย ไอ้เททั้งถังไป
เอาฟองลง
อ่าปล่อยขนมปังไปเลย เออ โอ้โหอ่ะปลาใส่หัวปลาอีกโอ้ โอ้มันดีแล้วเรามันเดี๋ยว กาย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 ให้น้องให้น้องอ่ะ อ่ะ โอ้โห โอ้โหตรงนั้นตรงนั้นเล่นอะไรกันน่ะ ฮะ <laughs> โอเคมันระดับหนึ่งเลยเนี่ย
เออวันหลังเรามาถ่ายคลิป
เมามัน
เทอาหารปลาทั้ง
<laughs> อ่ะตรงเนี้ย
เอาไหม
เปียกทั้งตัวโอเค
ใส่ชุดกันฝนแล้วเทอาหาร มาทั้งถุง
ป้า challenge ดีกว่า ป้าป้าเททั้งถุงแล้วม้ากระโดดตอบตามปลาไป
กระโดดตามปลา
กระโดดกระโดดไปในดงปลา
ไม่
ฮะให้หมื่นหนึ่งอ่ะ ให้หมื่นหนึ่ง
แม่น้ำเจ้าพระยา
เออนี่ตรงนี้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวลงไปช่วย
ป๊าป๊าสิ้นคิดหรือเปล่า
ฮะ
นกกินด้วยนะเราให้ทานทั้งนกทั้งปลา
โอ้โห เออจริงจริง
มา
อ่ะปิดท้ายอ่ะกินไอติมกันดีกว่า
ร่วม ประเพณีลอยกระทงนะที่วัดปริวาสของเรา
อร่อยไหม ดีไหม
นะส่วนด้านหลังศาลาเจ้าคุณของเรานะที่องค์พระเจดีย์
<laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเคก็มาเที่ยวกันได้นะวัดปริวาสนะคะ
นะองค์พระเจดีย์ของเรานี้ด้านบนสุดนะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
ก็ปีปีนี้ถ้าใครมาไม่ทันก็มาปีหน้า
อืมแต่เรื่องจริงอ่ะ
อ่า
นะเราก็จะมี
อาหารปลาเหมือนเขามีทำตลอดเพราะว่าเขา
นะการจุด
ทั้งปี
ทำอ่างล้างมือไว้อย่างดี
ประทีปเทียนลอย
โอเค
นะเพื่อ
ดังนั้นก็มาเที่ยวกันได้ใกล้ๆนี่เอง
เอาไปลอยบูชา
มา
พระรามสาม
พระบรมสารีริก
ทำบุญได้นะคะวัด
นะคะ
ธาตุ
ใหญ่มาก
เออ
นะก็คืออัฐิธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง
เกณฑ์หมุนหมุนทำไมเกณฑ์ อ่ะอ่ะวันนี้ลาไปแล้วดีกว่าครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
นะซึ่งเราก็จะจัดกันแค่ปีละครั้งก็
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย